แต่นี้ก็มีการนิยมอีกอย่างก็ที่ว่าแยก เอานิพพานที่เป็นส่วนสูงสุดของสัมปรายิกัตถะนะออกไปต่างหาก ให้เด่นชัดก็เลยแยกเป็นสาม ต่อจากสัมปรายิกัตถะก็เลยมีปรมัตถะ ปรมัตถะก็แปลว่าประโยชน์สูงสุด ก็หมายถึงนิพพาน นี่คำว่าปรมัตถ์เนี่ยตอนหลังก็มาใช้ในความหมายต่างๆกันไปในพุทธพจน์เองในพระไตรปิฎกใช้น้อยน้อยอย่างยิ่งคำว่าปรมัตถะไม่ก็ใช้ แต่ตอนหลังๆเนี่ยมันใช้เยอะโดยเฉพาะในทางอภิธรรม แล้วคำว่าปรมัตถะก็เลยมีความหมายต่างไปอีก คือ คำว่าอัตถะเนี่ยมันมีความหมายว่าประโยชน์จุดหมายก็ได้ จุดหมายนี่ก็คือความมุ่งหมาย ทีนี้ถ้าตัดมุ่งออกไปก็เหลือแต่ความหมายใช่ไหม ทีนี้อัตถะเนี่ยแปลว่าความมุ่งหมายก็ได้ ตัดมุ่งออกไปเหลือแค่ความหมายก็ได้ นะอัตถะก็แปลว่าความหมาย ทีนี้อัตถะที่แปลว่าความหมายเนี่ยมาใช้มากในระยะหลัง หรือในความหมายในพุทธกาลในความหมายทั่วๆไปของชาวบ้านก็แปลว่าความหมายเหมือนกัน เช่นอัตถะของถ้อยคำนี้ท่านพูดมานี่มีความหมายว่าอย่างไร ถ้อยคำของท่านมีอัตถะว่าอย่างไร คำพูดของท่านก็มีความหมายว่าอย่างไร เออ ความหมายที่จริงมันก็คือความมุ่งหมายในแง่หนึ่ง หมายว่าที่ท่านพูดเนี่ยท่านมีความมุ่งหมายให้เข้าใจว่าอย่างไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความหมายก็คือสิ่งที่มุ่งหมาย ของเรื่องนั้น เนี่ย แล้วก็เลยไปไปมามาอัตถะเนี่ยก็ความ ความหมายของมันก็กว้างออกไปเป็นได้ทั้งจุดหมายความมุ่งหมายความหมาย นี่มาในสมัยหลังเนี่ย มันมีก็เลยมาแยกอีก มาเป็นเรื่องของปรมัตถธรรมเนี่ย หมายถึง ตอนนี้ไม่ได้ตรงกับเดิมแหละ ความหมายในทางอภิธรรมเนี่ยปรมัตถ์ แล้วเติมธรรมะเข้าไปอีกเดิมในสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่มีธรรมปรมัตถธรรมไม่มี มีแต่ปรมัตถะเฉยๆธรรมะไม่มาต่อมาต่อทีหลัง ในยุคคัมภีร์ชุดหลังๆจึงจะมาต่อคำว่าธรรมะเข้าไป แล้วก็มาเรียกเป็นที่ปรมัตถธรรมสี่ว่างั้นใช่ไหม ปรมัตถธรรมสี่มีจิตเจตสิกรูปนิพพานนี่ก็อภิธรรมก็มาจัด ที่ท่านจัดเป็นอย่างนี้ก็คือท่านไปเอาจากคัมภีร์ธรรมสังคณี พระไตรปิฎกไว้อภิธรรมเล่มแรก พระพุทธเจ้าตรัส แต่ทีนี้ในธรรมสังคณีเนี่ยก็อธิบาย เขาเรียกว่ามาติกาแปลแม่บทแม่บทแรกของอภิธรรมก็กุศลธรรมาอกุศลธรรมาพยากตาธรรมา เนี่ย คืออภิธรรมนี่ในพระไตรปิฎก ก็จะเริ่มด้วยมาติกา มาติกาก็คือหลักแม่บทหมายความว่าสิ่งทั้งหลายในโลกในปดามีไม่ใช่ในโลกปดามีเนี่ย จะเรียกสรรพสิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาจัดเป็นชุดเป็นหมวดเป็นหมู่แล้วนะ ก็เป็นชุดต่างๆเนี่ยใช่ว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมนี่ก็ชุดหนึ่งแหละ สิ่งทั้งหลายปดามีเรียกว่าธรรมะ เออมาจัดดูสิเป็นรูปธรรมนามธรรมก็ครบแล้วเออ หรือเป็นโลกียธรรมโลกุตตรธรรมเออก็ครบแล้ว หรือจัดเป็นสังคตธรรมอสังคตธรรมก็ครบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นรูปธรรมอรูปธรรมอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็ถ้าจัดเป็นสามก็เช่นเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นอัพยากตธรรม ที่จัดเป็นชุดๆอย่างเงี้ยท่านเรียกว่าเป็นแม่บทเรียกว่ามาติกา อันนี้คัมภีร์ธรรมสังคณีนี่ก็ เอาและอภิธรรมตั้งแม่บทขึ้นมาแม่บทแรกมาติกาแรก มาติกาที่หนึ่งก็กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา คัมภีร์ธรรมสังคณีก็เอาไปขยายว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาเนี่ย ชุดเดียวเนี่ยขยายออกไปพระพุทธเจ้า เขาเอามาใส่ในคัมภีร์ธรรมสังคณีได้เล่มหนึ่งเลย ทั้งเล่มนะอธิบายขอไปมาติกาเดียวนี่แหละ ว่าอะไรเชื่อกุศลอกุศลอัพยากตธรรมเท่านี้ เป็นคัมภีร์ธรรมสังคณีเล่มหนึ่งเลยนะ นั่นแหละแค่มาติกาเดียว ทีนี้มาติกาที่หนึ่งที่กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมานะ ตัดไปแล้วนักอภิธรรมก็มาดูอ๋อนี่ ก็มีจิตเจตสิกรูปนิพพานนะ ในเนี้ย ในธรรมสังคณีทั้งหมดนะ ก็เอามาจัดแบบอภิธรรมก็เลยเกิดศัพท์เป็นจิตเจตสิกรูปนิพพาน แล้วก็ต่อมาก็มีศัพท์เรียกปรมัตถธรรม ทีนี้ทำไมว่าอัตถะในที่นี้แปลความหมายไป ก็คือแปลว่า ธรรมในความหมายหรือสิ่งที่มีในความหมายอย่างยิ่งหรืออย่างสูงสุด ก็หมายความว่าสิ่งทั้งหลายทั่วไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีจริง สิ่งที่มีจริงในความหมายสูงสุดก็มีแค่นี้ในความหมายที่แท้สูงสุดในที่นี้ก็คือความหมายแท้ ความหมายที่แท้จริงเนี่ย ที่คนจะรู้จักเข้าใจนึกถึงพูดถึงได้ก็มีแค่นี้อย่างสูงสุดเลย คนพูดถึงนึกถึงได้แค่นี้ ก็แยกเป็นอย่างนี้ได้มีทั้งหมดก็จิตเจตสิกรูปนิพพาน ก็เป็นการเน้นในแง่ด้านนามธรรม รูปธรรมก็เป็นอันหนึ่งอยู่ในนั้นก็คลุมไปหมด นี่เรียกว่ามาติกาที่หนึ่งก็เป็นต้นทางที่มาเป็นการเรียนอภิธรรมที่สืบสืบกันมา นี่ยุคต่อๆมาก็มารจนาคัมภีร์อะไรต่างๆขึ้นมา เนี่ยเกิดศัพท์อะไรต่างๆขึ้นมา จนกระทั่งมีคำว่าปรมัตถธรรมสี่ ก็มาถึงจิตเจตสิกรูปนิพพาน นี่ ปรมัตถ์ในที่นี้ก็แปลว่าสิ่งที่มีในความหมายอย่างยิ่ง หมายความว่าในความหมายสูงสุด สิ่งอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่มีในความหมายระดับสูงสุดอย่างนี้ ทีนี้ถ้าความหมายอย่างที่เราบอกปรมัตถประโยชน์สูงสุดคือนิพพาน การ ปรมัตถ์ในที่นี้ที่บอกจิตเจตสิกรูปนิพพานน่ะเหมือนกันไหม มันไม่ตรงกันใช่ไหมเออมันมันไม่ได้กินความ เท่ากัน ความหมายมันไม่ไม่ตรงกันหรอก ปรมัตถนิพพานมันอย่างเดียวเลยอสังขตธรรมแล้วใช่ไหม อันนี้ ในปรมัตถธรรมสี่เนี่ยมันกินไปทั้งหมดเลยทุกอย่างสังขตธรรมอสังขตธรรมหมด ฉะนั้นก็เลยต้องแยกว่าปรมัตถะในความหมาย ใน เรื่องเดิมของท่านเนี่ยมุ่งที่พระนิพพานอย่างเดียว แล้วปรมัตถประโยชน์ก็มุ่งที่นี้ประโยชน์สูงสุดก็คือมุ่งนิพพาน ก็คือการที่ ได้มีปัญญาจนกระทั่ง ใช้คำเมื่อกี้ว่าปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระเป็นวิมุตติหลุดพ้น ก็บรรลุนิพพานอันนี้คือประโยชน์สูงสุดเป็นปรมัตถะ นะเป็นผู้รู้เข้าใจเท่าทันสิ่งทั้งหลาย จิตใจเป็นอิสระลงตัวกับโลกและชีวิตนี้ ก็ถึงภาวะที่จิตโดยทั่วไปอยู่โดยอุเบกขา ก็คือพระอรหันต์พระอรหันต์นี่จิตใจปกติจะอยู่ด้วยอุเบกขา คือพัฒนาคนนี้สูงสุดและจิตจะมาลงที่อุเบกขา เพราะว่าเรามีปัญญานี่ปัญญามาทำอะไรก็มาพัฒนาจิตนั่นแหละนะ จิตใจพัฒนาไปพัฒนาไปมีธรรมะมี คุณธรรมอะไรต่างๆเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะ ดีขึ้นดีขึ้นไป พอจิตใจหลุดพ้นแล้วทีนี้ลงอุเบกขาได้แล้ว นั้นพระ อรหันต์ท่านจะอยู่ด้วยจิตอุเบกขาเป็นหลัก อุเบกขาดีกว่าความสุข ดีกว่าสมาธิ คนนึกว่าโอ้สุขนี่ดีแล้ว ใช่ไหม สุขดีแล้วสมาธิก็ดี แต่สู้อุเบกขาไม่ได้หรอก ทำไมอ่ะ แปลให้ว่าลงตัวนี่ พอจะเข้าใจไหมเนี่ย จิตใจเราเอาชีวิตเราเนี่ยมันไม่ค่อยลงตัวกับอะไรหรอกมันถึงได้มีปัญหาอยู่เนี่ยเนี่ย ถ้ามันลงตัวมันได้เมื่อไหร่จบใช่ไหมเนี่ย จะเรียกว่าสมดุลเรียกว่าอะไรก็ได้แต่มันลงตัวหมด คือพระอรหันต์เนี่ยท่านรู้เข้าใจโลกชีวิตรู้สรรพสังขาร จิตใจท่านก็วางลงตัวกับสิ่งเหล่านั้นหมด คือไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านั้นเลย ท่านก็อุปมาบอกว่าอ้าว จะมองสำหรับมนุษย์ปุถุชนนี่อุเบกขาเป็นยังไงเคยไม่ทราบเคยอ่านหรือยังก็เคยเล่าให้ฟังไว้แล้ว ท่านเปรียบเทียบไปอันหนึ่ง บอกเหมือนสารถีเนี่ยเคยได้ยินไหมฮะเคยแล้วใช่ไหมที่ว่าสารถีเนี่ย สมัยก่อนไม่มีรถยนต์ ก็มีแต่รถม้า ก็จะเป็นรถยนต์หรือรถม้าอะไรก็แล้วแต่ นะ ก็ ขับขี่ไป พอคนขับใหม่ๆนี่ ยังไม่ชำนาญ ใจคอจะ ไม่สบายใช่ไหม จะระแวงระวังจะรู้สึก กังวล ห่วงใย อะไรต่างๆจิตมันไม่นิ่ง มันไม่ลงตัว เนี่ยจะขับรถออกมานี่ เอาละ นะพอขับมาตอนแรกก็ใจก็ยุ่งพอดูแล้ว พอมาเข้าทางแล้วก็ยังระวังตัวเกร็งบางทีใช่ไหม เนี่ยไม่สบายใจก็ขับไป รอดไปทีนึง <laughs> ทีนี้ พอขับไปเก่ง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 คราวนี้แล้วก็ ออกรถออกรถอะไรต่ออะไรดูมันรวดเร็ว เหลือเกิน ตัวเองบางทีเหมือนกับไม่ต้องรู้เลยใช่ไหม นะทำไป ขับรถเข้าที่เข้าทาง นั่งขับรถถือพวงมาลัย นิ่งสบายนะความเร็วก็ ปรับได้เหมือนกับว่ามันเป็นอัตโนมัติ นะ จะเป็นความเร็วหรือจะบังคับให้อยู่ในทางอะไรก็แล้วแต่มันได้หมด ก็ไปได้ดีเหลือเกิน เออ ทีนี้ เอาไปว่าพอขับได้ดีชำนาญ พอรถเข้าที่เข้าทางดีความเร็วพอเหมาะแล้วก็นั่งสบายเลย จิต นิ่ง อย่างเงี้ยจิตที่อย่างเงี้ยท่านเรียกว่าจิตแบบอุเบกขา คือหมายความว่า มันมีปัญญาพร้อมอยู่ มีอะไรติดขัดมีอะไรไม่ปกติก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหา แต่ไม่ได้ทุรนทุรายไม่ต้องมาคิดมาอะไร เลย สบายอย่างนั้นจิตนิ่ง สบายอย่างคนที่เป็นสารถีที่ชำนาญขับรถ อย่างนี้ก็เป็นจิตประเภทอุเบกขาพอจะเห็นไหมว่าดี ดีไหมฮะ นี่ คนที่อยู่ในโลกนี้ก็ในแง่หนึ่งเหมือนสารถี พาชีวิตของตัวไปในโลก ก็ยังเป็นสารถีที่ไม่ชำนาญ ใครชำนาญขับรถชีวิตนี้บ้างเนี่ย เออพอจะลงตัวยังขี่รถบนถนนไหม ไม่ใช่ไหม เออยังระแวงอยู่ใช่ไหม ยังเออเป็นสารถีขับรถชีวิตนี่ไม่ง่ายเลย นี่พระอรหันต์ท่านนี่แหละลงตัวแล้ว ชีวิตโลกนี้จิตมันลงตัวหมดแหละดีไหม ดีและทีนี้สุขเสกเป็นเพียง สิ่งประกอบ อันนี้ไม่มีแล้วอันอื่นมันก็ไม่ดีเท่าใช่ไหม เออท่านไม่มีอุเบกขาจิตมันไม่ถึงขั้นนี้แล้วความสุขความสุขท่านก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่ดีจริงไม่จริง มันก็มีระคายเคืองมีอะไรรบกวนมีอะไรอยู่นั่นแหละ เพราะนั้นพอจิตมันลงอุเบกขาแล้วทีนี้แล้วก็ความสุขความอะไรต่ออะไรมันก็บริบูรณ์ใช่ไหมดีไหมครับอุเบกขา ดีเพราะนั้นนี่แหละจิตลงตัว ทำได้ยากท่านจึงบอกพระอรหันต์เนี่ยจิตลงตัว อยู่ด้วยอุเบกขา และความสุขต่างๆก็สมบูรณ์หมดเนี่ยพระอรหันต์เป็นผู้มีสุขประจำตัวไม่ต้องหา ก็แปลว่าปรมัตถ์ดียังไง เนี่ยดีเพราะอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะสมบูรณ์หมด จิตของเราเราก็ฝึกกันไปที่จริงก็คือถ้าลงอุเบกขาได้จริงก็จบ แต่ต้องระวังอีกอันหนึ่งคือคนทั่วไปเนี่ยบางทีมีอุเบกขาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่อุเบกขาแท้เป็นอุเบกขาเทียม ใจมันไม่รู้เรื่องรู้ราวมันก็เลย เฉย <laughs> นะเฉยอย่างนั้นท่านเรียกว่าเฉยโง่ ภาษาพระท่านเรียกว่าอัญญานุเบกขา ถ้าอุเบกขานั้นไม่มาจากปัญญาเป็นอุเบกขาที่ใช้ไม่ได้ นะเรียกว่าเฉยโง่ นั้นเป็นอันตรายมาก ก็ต้องเป็นอุเบกขาที่เกิดจากปัญญา แล้วจิตก็จะลงตัวอย่างที่ว่าก็ต้องพัฒนาอะไรต่างๆไป พัฒนาศีลพัฒนา จิตใจเรียกว่าสมาธิแล้วก็พัฒนาปัญญา ก็จะจิตหลุดพ้นนะแล้วก็จิตนั้นก็ หลุดพ้นเป็นอิสระก็อยู่โดยทั่วไปด้วยจิตที่ลงตัวเป็นอุเบกขานี้ ถ้าสมาธิก็ คนทั่วไปนี่ก็เป็นประโยชน์มาก ก็เคยแปลว่าอ้าวให้แปลสมาธิว่าจิตอยู่ตัว ถ้าลงตัวก็เข้าอุเบกขาไป เอาก็จบแล้วสิ นะก็มีถึงขั้นที่สามแล้วใช่ไหมแปลว่า จัดแบ่ง แนวตั้งหรือแนวดิ่งก็เป็นสาม หนึ่งที่จะทำให้กัตถะ จุดหมายขั้นตาเห็น หรือขั้นปัจจุบันทันตากันแล้วแต่ เป็นรูปธรรมแล้วก็มา สัมปรายิกัตถะ จุดหมายขั้นเลยตาเห็นหรือเบื้องหน้าเลยตาเห็น ก็มาเรื่องของการการพัฒนาจิตใจและปัญญา และสาปรมัตถะก็จัดเอาส่วนยอดของสัมปรายิกัตถะคือนิพพานนั้นไปแยกไว้ เป็นสูงสุด คือขั้นจิตใจเป็นอิสระนั่นเอง นะคือยังอยู่จิตใจแต่เป็นจิตใจที่เป็นอิสระแล้ว ถ้าสัมปรายิกัตถะก็เอาแค่พัฒนาจิตใจดีขึ้น มีจิตใจดีงาม ก็ครบสาม ก็เป็นสองด้านนี้ก็มาบรรจบกันก็แนวราบ ก็มีประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นและประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็แนวตั้งก็ประโยชน์ ตาเห็นประโยชน์เลยตาเห็นและประโยชน์สูงสุดนะ แล้วก็ แนวราบ หรือแนวนอนก็ สำหรับตนเองก็ตามผู้อื่นก็ตามก็ให้เจริญทั้งสามขั้นที่ว่านี้ ถ้าเราทำเพื่อตนเราก็อัตตถะก็ทิฏฐธรรมิกัตถะสัมปรายิกัตถะปรมัตถะ ไปช่วยผู้อื่นอย่างพระพุทธเจ้าไปช่วยพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ให้ท่านเจริญในนี้เหมือนกัน เจริญในทิฏฐธรรมิกัตถะสัมปรายิกัตถะและปรมัตถะ ถ้าจะเอาอย่างย่ออย่างสั้นก็เอาแค่อัตตถะปรัตถะ แล้วก็ทิฏฐธรรมิกัตถะสัมปรายิกัตถะแค่นี้ก็พอ ในพุทธกาลพระพุทธเจ้าตรัสโดยนิยมก็ใช้แค่ชุดละสอง แต่ว่า ในคัมภีร์ของพระสารีบุตรเรียกว่ามหานิเทศเนี่ยท่านมาแสดงเป็นสาม พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสไว้ตรัสไว้ก่อนนะพระสารีบุตรก็เอามาจัดตาม พระสารีบุตรก็มาแยกเน้นให้ชัด ว่าแยกเป็นสามอย่างนี้สามอย่างนี้นะ อ้าวมึงมีสงสัยไหมพอจะใช้ได้ไหมแนวนี้ ได้นะแต่ว่ามันคลุมไปหน่อย คือพูดแบบกว้างไปเลย แต่ให้เห็นว่ามันก็อยู่ในนี้แหละคฤหัสถ์ก็ไม่ไปไหนหรอกนะ ก็ไปอ่านว่าสำหรับคฤหัสถ์ก็เน้นที่จะทำให้กัตถะ ท่านต้องทำให้ได้ก่อน นั้นเมื่อได้แล้วเนี่ยทิฏฐธรรมิกัตถะ ก็จะเป็นฐานที่ดี ที่เราจะก้าวไปในสัมปรายิกัตถะ แล้วไม่เฉพาะก้าวตัวเองเท่านั้นการที่เรามีสัมปรายิกัตถะก็จะมีความหมายถึงการที่จะทำเพื่อผู้อื่น ใช่ไหมมันอยู่ในนั้นเลยนี่ พอศรัทธาสีสุตะจาคะพัญญาพอออกจาคะมันก็ไปแล้วเนี่ย นั้นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นมันก็เลยเนื่องกันอยู่เพราะพอท่านได้ทิฏฐธรรมิกัตถะมาสัมปรายิกัตถะท่านก็ต้องออกประโยชน์ผู้อื่นด้วยเนี่ยมันก็เลยมาบรรจบกันทั้งชุดทั้งสองชุดเนี่ย ทีนี้ถ้าสงสัยก็ลง รายละเอียดหรือปลีกย่อย <laughs> ท่านยังสงสัยอะไรล่ะ ท่านวิตพงศ์ ไม่เลย ไปขยายเอาเอง